สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะยังง่ายแล้วก็ปลอดภัยเหมือนเดิม เราใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะในการทำร้านของเราเนี่ยไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นนะคะ account เพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอน ส่วนขั้นตอนนะคะจะเป็นยังไงติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ คำว่าปั๊มในที่นี้นะคะ สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เลื่อนหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทย แบบนี้ค่ะ ถ้าเจอนะคะก็คลิกเข้าไปได้เลย อันนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ กดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตขวามือนะคะ ด้านบนสุดเลยจะมีขีดสามขีดค่ะ ให้กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ได้เลยค่ะ ตรงชื่อและอีเมล ใส่ภาษาอังกฤษนะคะ อุ้มแนะนำให้ใส่เหมือนกันค่ะ จะได้จำง่าย ตรงช่องรหัสผ่านนะคะ ให้เพื่อนๆคิดรหัสผ่านขึ้นมาใหม่ได้เลยค่ะ ใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นกดสมัครสมาชิกค่ะ สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยระบบจะพามาหน้านี้นะคะ ให้สังเกตข้างบนสุดนะคะ ขวามือจะมีขีดสามขีดกดได้เลย แล้วก็กดคำว่าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ตรงหัวข้อคำว่าการบริการ ให้เราเลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรี ตรงคำว่าแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกคำว่าเพิ่มไลค์ Facebook ฟรี เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าลิงก์กับจำนวน ตรงลิงก์เนี่ยให้เรานำลิงก์ Facebook มาใส่ ขั้นตอนก็คือไปเปิดหน้า Facebook ของเราขึ้นมาเลยค่ะ เลือกมาหนึ่งรูปนะคะ หรือว่าหนึ่งโพสต์ จากนั้นกดคำว่า Copy ค่ะ ด้านล่างเลย เราก็จะได้ลิงก์แล้วนะคะ ให้นำลิงก์นี้ไปวางในช่องลิงก์เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ ตรงช่องจำนวนนะคะ ให้ใส่ขั้นต่ำตามที่เขาแจ้งมาก็คือ สิบ จากนั้นกดสั่งงานค่ะ สั่งงานเสร็จนะคะ กลับมาที่หน้า Facebook ของเราเหมือนเดิม ยอดเริ่มนะคะ ก็คือ แปดสิบเอ็ด ไลค์ค่ะ ให้เรารีเฟรชหน้าจอรอยอดขึ้นได้เลย รอไม่นานนะคะ ระบบก็มีการแจ้งเตือนว่ามีคนมากดไลค์รูปภาพเราค่ะ และนี่นะคะ จากยอด แปดสิบเอ็ด ก็กลายเป็น เก้าสิบเอ็ด ไลค์แล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ทำฟรีไลค์รูปภาพ Facebook ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ
ร้านนี้นะคะเขาทำให้จริงไม่จกตาแน่นอน หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอสไซ ปั๊ม follow ค่ะ โดยที่รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยทุกคน เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ แอสไซ ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้เขาชื่อว่าร้าน Follow Thai ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีแอดมินนะคะ คอย support ตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อนๆจะว่างตอนไหนนะคะ สามารถทักมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายดึกนะคะ ตีสองตีสามทักมาได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะแอดมิน standby จริงๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาให้บริการเร็วมากนะคะ แอดมินตอบแชทไวมากเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ